เจ๊ขออนุญาตปล่อยที่ลิงก์ด้านล่างก่อนได้ไหมคะ เจ๊กลัวเลขเต็มเลขอันได้ไหม ทุกคนกดได้หรือเปล่าบอกเจ๊หน่อย กดได้หรือเปล่าลิงก์ด้านล่างแล้วกดเพิ่มเพื่อนบอกว่าขอแนวทางเจ๊นุกหน่อย ลิงก์ด้านล่างไม่ได้มีแนวทางรัฐบาลอย่างเดียวนะมีหวยลาว มีหุ้นเช้าหุ้นบ่าย มีดาวโจนส์มีสามรัฐมีหมดค่ะ เป็นกลุ่มฟรีเป็นกลุ่มฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเจ๊นุกไม่ได้หลอกทุกคน add ไปนะคะไม่ได้ add เข้าไปปุ๊บสมัครเว็บหวยเติมเครดิตไม่มีค่ะไม่ต้องบูชาของไม่ต้องเติมเครดิตไม่ต้องสมัครเว็บหวยไม่มี เป็นกลุ่มฟรีฟรีคือฟรีถ้าไม่เข้าก็ไม่ต้องเข้านะคะแล้วก็อย่าบ่นหน้าเฟซว่า อุ้ยให้ก่อนหวยออกหวยออกแล้วเมื่อกี้ไม่ได้นะเจ๊ถือว่าเจ๊ไลฟ์สดแล้วเจ๊ให้เข้ากลุ่มแล้วทุกคนไม่เข้าเอง นะคะและอย่าบอกว่าไม่เห็นแนวทางเจ๊เลยค่ะ ก็เวลาให้กดเข้าไม่เข้าลิงก์ด้านล่างและกดเพิ่มเพื่อนไปที่มหาเทวี ไปที่มหาเทวีค่ะลิงก์ด้านล่างและกดเพื่อนแล้วบอกว่ามาจากไลฟ์สดเจนุกด้วย นะคะงวดนี้เจนุกชอบเลขเก้าค่ะรัฐบาลไทย ทุกคนขาเป็นเรื่องปกติที่ add ไปแล้วจะเป็นบ้านหวยทุกคนฟังนะ ถ้าถ้า add ไปแล้วเป็นร้านขายไก่ร้านขายเสื้อผ้าร้านขาย เค เอฟ ซี ร้านขายเป็ดอันนี้ค่อยว่าไปอย่างเจ๊ให้แนวทางมันเป็นเรื่องปกติที่จะเจอบ้านหวย แต่ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะซื้อหรือไม่ซื้อก็ได้เจ๊ไม่ได้บังคับทุกคนเจ๊ไม่ได้พูดว่าทุกคนต้องซื้อบ้านนี้ นะคะเจ๊บอกทุกคนชัดเจนว่าให้ทุกคนเข้ากลุ่มถูกต้องไหม ทุกคนไม่ต้องสงสัยว่าทำไมแอดไปแล้วเจอบ้านหวยเป็นเรื่องปกติค่ะเจ๊ให้แนวทาง จะให้ตัวเลขมันก็เป็นเรื่องปกตินะคะที่จะเจอบ้านหวยถูกต้องปะถ้าแอดไปแล้วเจอร้านขายเสื้อผ้าร้านขายเป็ดร้านขายไก่อันนี้ค่อยว่าไปอย่าง
มีน้ำพริกไข่ปูเลยพี่
แค่นั้นจบ
เอาออกมากินแล้วเหรอ
โอเคนะเจ๊นุกพูดชัดเจนนะคะ อ่ะเจ๊นุกงวดนี้วันที่สิบหกตุลาคมเจ๊ขออนุญาตฟันเลขเก้าเลขเก้ากับเลขศูนย์มาแน่ล้านเปอร์เซ็นต์แต่ฟันไปที่เก้าค่ะ เด่นเก้ารองศูนย์เด่นเก้ารองศูนย์สองตัวนี้มาแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ งวดที่แล้วเจให้ตัวเด่นห้ากับหก งวดที่แล้วเจให้ตัวเด่นห้ากับหก โอเคนะ อ่ะลิงก์ด้านล่างวันนี้วันนี้มีลาวด้วยเดี๋ยวเราเจอกันลาวโอเคปะ ลิงก์ด้านล่างแล้วกดเพื่อนๆใครยังไม่กดกดด่วนเลยค่ะใครที่รู้ตัวยังไม่ได้เข้ากลุ่มฟรีเจนุกด่วนเลยค่ะ ด่วนเลยค่ะเดี๋ยวเจ๊ต้องรีบอาบน้ำแต่งตัวไป ไปมูละ อ่ะทุกคน โอเคนะเดี๋ยวเจ๊ต้องขอตัวจบไลฟ์แล้วนะอ่ะมาเดี๋ยวเจ๊ให้แคปสามวินาที สามวินาทีนะเอาป่ะให้สามวินาทีใครแคปไม่ทันก็คือไม่ทันนะคนดูห้าร้อยเกือบหกร้อยคนใครแคปไม่ทันคือไม่ทัน เจนุกจะให้ทุกคน capture สี่ สามถึงสี่วินาที สามถึงสี่วินาทีใคร add ไม่ทันคือไม่ทัน เจให้แคปแค่ครั้งเดียวนะคะ นะคะโอเคนะลิงก์ด้านล่างแล้วกดเพื่อนๆบอกว่ามาจากไลฟ์สดเจนุก สามถึงสี่ นะคะโอเคนะลิงก์ด้านล่างแล้วกดเพื่อนๆบอกว่ามาจากไลฟ์สดเจนุก สามถึงสี่วินาทีด่วนค่ะเจนุกชอบเลขเก้ามาก เก้ากับศูนย์ เก้ากับศูนย์ค่ะงวดนี้เก้ากับศูนย์โอเคนะ เลขเก้ากับเลขศูนย์แต่เด่นศูนย์ฟันศูนย์ค่ะ เอ้ยเลขเก้ากับเลขศูนย์เด่นเก้าฟันเก้าค่ะพูดผิด เลขเก้ากับเลขศูนย์เด่นเด่นเก้าฟันเก้าค่ะใครใส่วิ่งนะวิ่งเก้าเลยวิ่งเก้า โอเคเด้อโอเคเด้อโอเคเด้ออ่ะสามวินาทีพร้อมยัง สามวินาทีพร้อมยังสามวินาทีนะ สามวินาทีนะคะสามวินาทีนะคะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง จบ ให้แคปแล้วนะคะโอเคเดี๋ยวเจ๊จบไลฟ์สดแล้วเดี๋ยวเจ๊ต้องรีบไปอาบน้ำก่อนนะคะ bye bye ค่ะถือว่าให้แคปแล้วนะตามคำสัญญาเจ๊ไม่ได้โกหกเจ๊บอกทุกคนแล้วว่าสามวิก็คือสามวิเจ๊ให้แคปไปห้าวิด้วย โอเคนะ bye bye ค่ะ จะไม่ได้กินข้าวนะคะเราเล่นเราเล่นเราเล่น นะคะอ่ะ ใครพร้อมแล้วสองแชร์แล้วพิมพ์ว่ารวย แล้วพิมพ์ว่ารวยค่ะแล้วพิมพ์ว่ารวยค่ะเห็นลิงก์ด้านล่างไหมใครที่อยากเข้ากลุ่มเจนุกแล้วยังไม่ได้เข้ากลุ่มรีบกดเข้าเลยทันคือทันไม่ทันคือวันหลังเลยค่ะ ทันคือทันไม่ทันคือวันหลังเลยค่ะกดลิงก์ด้านล่างแล้วกดเพิ่มเพื่อนรัฐบาลไทยงวดนี้ใครรู้ตัวว่ายังไม่ได้ใครอยู่ในกลุ่ม วี ไอ พี แล้วได้แล้วเงียบไว้อึบไว้ไม่ต้องบอกไม่ต้องพิมพ์ว่าเจ๊ให้เลขอะไรแต่บอกเลยว่างวดนี้มาแน่มาแน่ค่ะแม่แม่ทุกคนใครอยากตามเจ๊ก็ตามนะใครไม่อยากตามไม่เป็นไรคนที่ไม่ตามปุ๊บจะมานะคะสังเกตว่าใครเลิกตามเจนุกแนวทางปังตลอด นะคะเออ อ่ะมาสังเกตดิไม่ว่าจะเป็นแนวทางเจนุกหรือแนวทางคนอื่นก็แล้วแต่สังเกตดิเวลาเราตามตามปุ๊บพอมันไม่มาไอ้พอเราตามเนี่ยไม่มาพอเราไม่ตามเนี่ยมันมาสังเกตใครเคยเป็นเจ๊เคยเป็นเหมือนกัน แบบเวลาว่าเจ๊ตามเลขนี้มาตลอดพอเจ๊เลิกตามปุ๊บแม่งมาว่ะ อืม นะคะ กดลิงก์ด้านล่างแล้วกดเพื่อนๆแล้วบอกว่ามาจากไลฟ์สดเจนุกจบ นะคะขอคนละสองแชร์แล้วรัฐบาลไทยงวดวันที่สิบหก ใกล้ใกล้หวยจะออกแล้วนะอีกไม่กี่วันนะคะใกล้หวยจะออกแล้ว งวดนี้บอกเลยว่า มันอยู่อ่ะ มันไม่มันไม่รู้ใครเห็นเลขแล้วก็ บอกเลยว่าเลขสวยมาก เลขสวยแต่ เลขสวยกว่าเจ๊อีกอ่ะพูดจริง เลขสวยกว่าเจนุกอีกแค่นั้นจบไม่ต้องคิดอะไรเยอะแยะ นะคะ อ่ะสวัสดีแม่แม่ทุกคนเจนุกขอคนละสองแชร์ได้ปะเกินไปไหม ขอสองแชร์ได้ไหมคะ สองแชร์ได้ไหมให้เจนุกได้ไหมคะคำเดียวเลยจบ เราใจใจกันเจนุกเนี่ยตั้งใจคิดแนวทางนอนคิดนั่งคิดคิดทั้งวันคิดแบบ อ่ะตั้งใจอ่ะเพื่อให้ทุกคนอยากฟังอ่ะเออแต่ดูใจทุกคนสิว่าแบบ เฮ้ยจะมีใครใจดีแชร์ให้เราหรือเปล่าการแชร์เนี่ยเป็นการเปิดมองเห็นเปิดทรัพย์เปิดโชคเปิดลาภเปิดบารมี นะคะที่เจให้ให้ทุกคนแชร์เนี่ยเพราะว่าอยากให้ทุกคนอ่ะเปิดทรัพย์เปิดโชคเปิดลาภนะคะเราก็ ช่วยเปิดการมองเห็นให้เพจเจ๊หน่อย เพจเจ๊เนี่ยโอ้โหแบบคนดูน้อยลงมากมันไม่มีใครแจ้งเตือนไงเวลาอย่างขึ้นอย่างเช่นเจขึ้นไลฟ์สดปุ๊บมันไม่แจ้งเตือนเว้ย นะคะเอาแบบนี้ทุกคน ทุกคนจ๋าขอคนละสองแชร์ก่อนและเดี๋ยวเจ